ไปเอาผลไม้กลับไปท่านเป็นยาเด้อปูเด้อเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของจิตปูที่มากราบมาไหว้
เอามาพี่อ๋อ 08
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ
นาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ มตลาครับคือยกออกซื่อๆครับยกออกมามันเต็มไหมครับ
ยกออกซื่อๆแต่ว่าโตกว่าโตกว่าเห็นแหม่บ่าวทัด
ป้าตกมากกับอันถาดปะ
ค่ะมาน้ำกันพอ
มากับอันนี้แม่นชุดนี้เด้ผมว่าอาจมันเดี๋ยวสิเปลี่ยนหน่อยคนอื่นไปใส่มามั่งครับ
จ้ามาน้ำกันชุดนี้ล่ะ พระโตกก็อยู่ใส่เนาะบัด
เอาจังซี่ได้ปะครับตัวนี้
บ่พระโตกใหญ่พระโตกใหญ่ค่ะ
คือเดียวนั่นปะ อะไรครับอะไร อะไร ป้าตกไงสิเปลี่ยนหน่อยนี่ เอออันนี้
อันนี้
ลงมาจากบ้าน
บ้าน
ไหน
บ่แม่นค่ะ
บ่แม่นบ่มีอะไรบ่ก็มีแค่นี้เอาไว้ตรงนี้แหละกันฝนโคฝนตก
ตัวแบบไหนครับ ตัวนี้ป่ะ
เอาผลไม้กลับไปท่านเป็นยาเด้อปูเด้อเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของจิตปูที่มากราบมาไหว้ถวายผลไม้เด้อ น่าเป็นนี่นะคุณแม่เนาะ ครับ อาจารย์มา
เหมือนปู่มาสัมผัสนะ ปู่มาต้องเนาะ ร้องไห้นะคะทุกคน
ข้าวเหนียวนะไปให้ลูกหลานกินเป็นยา ครับ
ปู่อาจจะมาสื่อนะคะ
ขออนุญาตปูด้วย ว่าจะพูดได้ไผ่ว่าจะเห็นแล้วออก
ปักธูปไปหน่อย
มาไล่มัน เอาอย่างที่ไม่ได้แบบนี้
เดี๋ยว สะอื้นนะคะ หน้าปู่กับย่านะคะทุกท่าน โอ้ขนลุกนะคะทุกคน
ใจหมดแล้ว
โอ้โหแม่บาดได้หมดี
มาแล้วนะคะ
เสียงมันเสียงปาก
เดี๋ยวรอก่อนค่ะแม่ บังไหมพ่อ
เดี๋ยวเพิ่นถ่ายไว้ เดี๋ยวเพิ่นเขียนไว้ เลขเพิ่นเน้นเด้
ฮะ
เลขเพิ่นเน้นเด้
เลขเพิ่นเน้นตัวนี้เลย
80เด้
นี่นะคะทุกคนจับลอตเตอรี่ไว้นะข้างหลัง อันนี้คือเพิ่นให้ใช่ไหมคะเนี่ย
จ้ะ
อันนี้เพิ่นให้ตัวนี้เลย
จ้ะ
780นะคะทุกคน
ที่เพิ่นเขียนไว้ให้ตัวแดงๆเพิ่นเขียนไว้ให้เด้พร้อม
ฮะ อ๋อ
แดงๆจ้ะ
ที่เพิ่นเขียนในกระดาษเลย อ๋อ นี่ค่ะตัวนี้นะคะที่คุณพี่ที่องค์ลงเมื่อกี้นะคะ เมื่อสักครู่เนาะเพิ่นเขียนตัวเลขสีแดงนี้ไว้นะคะ
เขียนตัวเลขนี้ไว้
นี่นะคะเขียนไว้เลย เน้นย้ำของอาจารย์นอตตี้เนาะแล้วก็มาจับลอตเตอรี่นะคะ780นะคะทุกท่าน
ลุกขึ้นไหม ลุกไหมลุกไหวไหม
มาด้วยความคิดถึงมาด้วยความรัก
ปู่เหรอคะ
มันจากกันนานแสนนานอยู่กันไกลแสนไกล วันนี้ลูกมาถึงแล้วลูกหาปู่ถึงแล้ว
มีจับเคราด้วย
เหมือนจะลูบหนวดนะคะท่านผู้ชม
น่าจะเป็นปู่
น่าจะเป็นปู่หรือเปล่า
หรือเปล่านะคะทุกท่าน
ลูบหนวดเลยนะคะ มาครั้งแรกก็ร้องเลยนะคะท่านผู้ชม ปูให้โชคลูกหลานในเด้อปู
เอาถามดูเอา
อ่ะถามเลยค่ะ
ปู
ถามดูถามดูแม่
ลูกหลานศรัทธามาแต่ไกลเมื่อนี้
ถามดูแม่
ม่านให้โชคลูกหลานในเด้อพ่อได้วิทย์หนี้วิทย์สินเด้อปูเด้อ อย่าได้เงินไปสร้างวัดสร้างว่าเด้อปู เมตตาบารมีลูกหลานในเด้อปูเด้อ
มาแต่ไสแม่
ลูกหลานสายยันพญานาคคือกันมาแต่สกลนครจ้า ลูกหลานปู่ศรีสุโธจ้า ลูกหลานก็เสือว่าปู่มีจริงโปรดเมตตาลูกหลานในเด้อปู่เด้อ
คนอยู่ที่บารมีบุญเก่าบารมีเก่าทรัพย์สินเงินทองสมบัติเก่าที่เจ้าสร้างสมมา มันไม่มีสิทธิ์ได้ทุกคน
จ้า
มันแล้วแต่ ของใครก็ของใครนะลูก
จ้า
อย่าคิดว่าทุกคนมาแล้วต้องได้ถ้าไม่ได้แล้วปู่ไม่ศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่ แต่มันอยู่ที่ ฐานบุญเก่า ของลูกหลานนะลูกนะ
จ้า สิพยายามสร้างบุญบารมีจ้าสร้างวัดสร้างว่าเด้อปู่เด้อ ให้คำสู้พระพุทธศาสนา มื้อนี้มาปู่มาให้โชคบ่ปู่ บารมีถึงอยู่บ่ปู่
แบบโจรบ่
มีโชคฝากลูกฝากหลานอยู่บ่ปู่
ถามมันดูเพิ่นเน้นตัวไหน
ขอโชคให้ลูกให้หลานแน่ปู่
อยากมาสร้างบารมีนำปู่ มาโดยแรงศรัทธา อยู่ไกลปานใดก็มาหาศรัทธาปู่
เชื่อและศรัทธา
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่จิตของลูกนะลูกนะ
จ้า
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่จิตของลูก บุญบารมีของลูกถึง มันจะ เข้ามาในจิตใจในสมองในความคิดของลูก
จ้า
เอาละทีนี้ โชคดีทุกๆคนนะลูกนะ
จ้าสาธุ
สาธุ
บารมีปู่คุ้มครองลูกหลานเด้อ
โชคดีสำเร็จตามบุญของ พวกเจ้า
สาธุ
ที่พวกเจ้าสะสมมา
เมื่อบ่ายปู่มื้อนี้ก็มาตามแรงศรัทธาอยากมีบารมีไปสร้างวัดสร้างว่า
ดีแล้วลูก
คำสู้พระพุทธศาสนาขน้อยเชื่อว่าปู่มีจริง
สิ่งไหน ที่จิตใจเราศรัทธา ก็จะอยู่กับเราจะช่วยเรา ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ของลูกๆทุกคนนะลูกนะ
จ้า สาธุ
ปู่มาจาก
ปู่มาจากไส
ภาคใต้
อืม
ปู่ในสายยานของนาคราช ทางสายทางทะเล
อืมปู่มาจากภาคใต้
องค์ดำจันทริจันทาบ่
ปู่อยู่ทางใต้
ปู่อย่างน้อค่ะปู่อะไรคะ
ปู่สุทธปริ
ปู่องค์ดำแสนสิริ จันทานาคราช
ปู่สุตปริต
กาฬสินธุ์
เป็นตัวเลขของอาจารย์
ร่างปู่ เดินทางมาพันกว่ากิโล
จ้า
มาคนเดียว
จ้า
เมื่อจะมาตรงนี้
จ้าโอ้มีบุญบารมีหลายปู่เออมาพ่อปู่มื้อนี้
ดูมือ 15เหรอ
ปู่ให้แล้ว สาย น้ำเค็มและสายน้ำจืด
โอเคค่ะทุกท่านยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ ยังไงก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ดูออกแล้วนะครับเนาะอ่ะตอนนี้เป็นร่างนะครับเด้อให้ร่าง
ให้ล่างนะปู่
ปู่ ให้นำโชคให้เราสักสามตัวได้ไหม
กลับแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ล่างจับปิงปองให้นะคะ3ตัวนะคะทุกคน
ข้าพเจ้า
ลุ้นว่าจะจับปิงปองได้เลขอะไร
สายันบารมี ปู่นาคราช ทางทะเล ตั้งแต่วันนี้ ได้เดินทางมาหา ปู่ องค์ดำ ซึ่งเป็นสายน้ำจืดแห่งนี้ ก็ ขออนุญาตปู่ ให้โชคให้ลาภลูกหลานของปู่นะเจ้าค่ะ
สามลูกเดียวเลยไหม จับขึ้นมาสามลูกเลยครับ
ทีเดียวสาม เอามาพี่อ๋อเอามา
ถือหนึ่ง08คุณแม่ขอครับ
อะไรเนาะนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอ
ขอได้ครับเด้อ โอ้สาธุเด้อครับเด้อ
083
ไม่
7
730
730
เลขอะไรพี่อ๋อ
730ครับ
730
8 กับ 3ตัวเดียวกัน
730
730อุ้ย730
730ครับ
ครับ
ถ้าตี 3เป็น8ก็ตรงกับลอตเตอรี่เมื่อกี้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ 730 เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
730 นะคะท่านผู้ชม
อ่ะโอเค